เอาละเอาละยินดีต้อนรับชาวเมืองทุกคน ใช่ในวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่ง เรานั่นจะต้องมาทำการพัฒนาอาณานิคมของเราไม่สิต้องบอกว่าอาณาจักรของเราสิ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเพื่อที่จะไปต่อสู้กับราชาแห่งเงา ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นมุดหัวอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คกันหน่อยสิเมื่อว่าอาหารของเรานั้นเนี่ยจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะจริงไหม ข้าคิดว่าใช่แหละใช่ แล้วก็นะฮะครั้งที่แล้วนี่ไง สิ่งที่เราได้ค้างคาไว้เจ้าม้าไหนดูสิไม่มีของเลยอย่างนั้นเลยเนี่ย ให้ตายสิ เอ๊ะไม้อะเอามาคนละอันสองอันนะเข้าใจไหม ตามมาแล้วก็มาตรงนี้เด้อีกอันเดียวเท่านั้น เรียบร้อย สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะฮะผมคิดว่าเราควรจะสร้างเบอร์รี่ฟาร์มเพิ่มสักที่หนึ่งอะนะใช่เพราะว่า หรือว่าเราไปสร้างด้านบนดีวะ จะว่าไปเราไปสร้างด้านบนดีกว่านะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นโซนเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเบอร์นี่อะไรวะเนี่ย เราตั้งค้างไว้แต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการมันภายภาคหลังก็แล้วกันนะตอนนี้ขอหาที่วาง ไอ้เบอร์รี่นี่ก่อนเอาไว้แถวนี้น่าจะได้อยู่นะเอาละช่วยกันขนไม้เข้ามาวางซะเข้าใจไหม อ่ะใส่เข้าไป แล้วก็นะเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องมีการโอ้ยไอ้องุ่นเนี่ยไอ้ไม่ต้องบอกว่าเบอร์รี่เนี่ยมันเกะกะเสียเหลือเกินนะฮะผมคิดว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยอาจจะต้องสร้างบ้านเพิ่มเพื่อที่เรานั้นจะได้เอาประชากรนั้นเนี่ยเข้ามาใช้งานในอนาคตด้วยนั่นเอง ผมบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยในอนาคตของเรานะเป้าหมายคือเรานั้นจะต้องทำการพิชิตดันเจี้ยนให้ได้ใช่เอาล่ะตอนนี้เราได้คนเพิ่มได้ฟาร์มเบอร์รี่เพิ่มแล้วไหนดูซิตอนนี้ เอามาใส่ฟาร์มเบอร์รี่ก็คือคนเต็มแล้วเราก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มอีกหลังหนึ่งสินะโอเคไม่มีปัญหาหรอกนะอ่ะอีกหลังหนึ่งเอาไว้มุมนี้แล้วกันนะกระจายกระจายกันไป คือที่ผมนั้นเนี่ยไม่อยากสร้างบ้านให้มันเป็นโซนๆนะเพราะว่าผมอยากจะลดการแออัดไม่ใช่อะไรหรอกมันคือแผนที่ผมเนี่ยได้วางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงเนียนๆอย่างเป็นธรรมชาติแถอย่างเป็นธรรมชาติเหลือเกินนะฮะเอาละอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเอามา เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะส่งเจ้าไมเดนนะฮะไปพักนะไมเดนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่มานะมันคือผมไปอ่านมานะไปแปลมาเขาบอกว่าเจ้านี่มันคือตัวล่อล่อก็คือลาผสมม้ามันก็เลยจะได้มาเป็นตัวล่อนั่นเองนะฮะเอาล่ะเราสามารถเอาเจนนี่ใส่เข้ามาเอาไมเดนออกไปอุ้ยเดี๋ยวนะผมอยากได้คนเพิ่มอีกสักคนนึงอ่ะ ถ้าเราได้อีกสักคนนึงนะบอกเลยว่าเราจะมีกองกำลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราแบบบรรจุคนได้เยอะมากๆแล้วแล้วก็มาช่วยกันขน ขนไม้เนี่ยเอาไปใส่ซะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอาไม้ไปทำอาวุธอีกนะเนี่ยให้ตายเซ่วุ่นวายเหลือเกินเอาละปึ๊บเรียบร้อยคราวนี้นะฮะเราก็ได้ประชากรเพิ่มมาอีกกี่คนแล้ววะเนี่ยฮะตอนนี้16คนถ้า30คนเนี่ยเราจะ unlock อีกคนหนึ่งผมคิดว่าเท่านี้เนี่ย4คนน่าจะเยอะเอาเรื่องแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวผมต้องการนี่เอาเลยนี่เลยเรานั้นเนี่ยจะต้องทำดาบนะฮะเพื่อที่เรานั้นจะได้มีอาวุธให้แก่ประชากรของเรานี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่เร็วเข้าทุกคนทำหน้าที่เอาละได้มัน1ดาบใครยังไม่มีเจนนี่ใช่ไหมเอาไป ยังไม่พอเอาดาบอีกเอาดาบอีก แล้วก็ไปขนมาไปขนมาใครยังไม่มีบ้างเนี่ยฮะไหนดูซิช่วยยืนเรียงแถวกันได้ไหมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่นะ เอาไป ไหนดูซิมานี่มานี่ตามเข้ามากองทัพของข้าไหนดูซิ เหมือนว่าทุกคนจะมีดาบแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะผมว่าเราน่าจะพร้อมแล้วที่จะลงสู่ dungeon กันจริงไหม <laughs> กองกำลังของข้านั้นแข็งแกร่ง และเดี๋ยวนะ ถ้าสมมติว่า monster มันบุกมาตอนที่เราลง dungeon ล่ะผมอยากจะรู้ว่า dungeon ในเวลาเราลงไปเนี่ย มันจะหยุดเวลาหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเราตั้งกำแพงชั้น2ดีไหม เนี่ยแบบกำแพง2ชั้นเฮ้ยผมบอกเลยนะถ้าสมมติเราทำกำแพง2ชั้นนะฮะ ปราสาทของเรานี่จะต้องแข็งแกร่งอย่างมากอย่างแน่นอนเลยแล้วก็นี่แหละ Stone Gate นะฮะ ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครสามารถบุกทะลวงปราสาทของเราได้อย่างแน่นอนเอาละ ทำไมมันไม่พอดีวะ อ๋อนี่ไงผมเจอแล้ว ให้ตายสิ แทนจะได้ลง dungeon ต้องมาเสียเวลากับการแก้ไขปราสาทของเราเอาละเอาใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันใช้ อันละ3ใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 9บวก5เป็น14โอเคผมคิดว่าเราน่าจะมีเหลือพอ ไม่พออย่างนั้นเหรอมีแค่8ก้อนฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะถ้าสมมติเราเอาล่อไปเดี๋ยวนะเอาไปขนของเนี่ยมันก็จะเสียเวลาแต่จริงๆเราก็ควรเอาไปใช่ไหม มันก็ควรเอาไปนะเพราะว่า ไหนๆเป้าหมายของเราก็คือการที่จะสร้างไอ้นี่อยู่แล้วนะฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดกำลังคนของเราใหม่ก่อนเอาเจนนี่ออกไปแล้วเอาไมเดนเข้ามาแทนเอาละ ทั้งหมดตามข้ามาเดี๋ยวข้านั้นจะพาพวกเจ้าไปที่ เอานี้ออกก่อนแล้วกัน นะ เดินอ้อมมาได้ฮะเอาละตาม อ่ะยกเลิกให้ก่อนก็ได้ไปตามมา เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ตามมาสิ คุณผู้ชมฮะ พวกเขาไม่ยอมตามผมมาน่ะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย บ้าเอ้ยอาจ จะติดบั๊กก็ได้นะผมว่าอะติดต้นไม้หรือเปล่า นี่ไงเดินได้แล้วโอ้โหติดต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเหมืองกันในคืนนี้ก่อนและสำหรับคืนต่อไปนั้นเราค่อยลงดันเจี้ยนโอเคไหมจะว่าไปนี้เราจะตีทำไมเนี่ยฮะเต็มพื้นเลยเห็นไหมเนี่ยฮะขนเข้าไปสิขนเข้าไปสิฮะอย่าเสียเวลาสิทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์สักนิดนึงพวกแกน่ะเดี๋ยวผมเช็คก่อนโอ้โหได้อีกประมาณ4 4 4 16 16ก้อนฮะอ่ะใส่เข้าไป ใส่โอ้ยบนพื้นเนี่ยสบายสบายฮะคุณผู้ชมฮะใส่เข้าไปเต็มยังโอ้ได้อีก8ก้อนโอเคใส่เข้าไป เอาละเอานี่ก่อนเลยประตูวางปึ้งวางปึ้งแล้วก็เจ้าม้าปึ๊บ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 เอาละลงมาเรียบร้อยอ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปปึ๊บอ่ะใส่เข้าไปเอาให้ครบเอาให้ครบอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งทำไมไม่ใส่ให้ครบวะฮะ เดี๋ยวผมกลัวอย่างเดียวแหละกลัวม้ามันติด ถ้าสมมติว่ามันติดขึ้นมาเมื่อไหร่นะเป็นเรื่องฮะมานี่มานี่มานี่ อ่ะเอานี่ให้เสร็จก่อนเอาละกำแพงหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเอ๊บ เอาละใส่เข้าไปทุกคนเอาละ เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะผมเชื่อมั่นเลยว่านะฮะในคืนนี้เนี่ยเรานั้นจะแข็งแกร่งกว่าผู้ใดเจ้าพวกปีศาจนั้นจะไม่สามารถบุกมาหาพวกเราได้นะจริงไหมแต่ก่อนอื่นเลยผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยไอ้เจ้าม้ามานี่ ผมขอเรียกเป็นม้าได้ไหมฮะเพราะว่า ถ้าผมเรียกเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมก็จะเผลอไปเรียกม้าอยู่ดีอะ เอาละเมื่อเราได้มาปุ๊บเราก็เอาใส่คลังไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมไปยกเลิกเจ้าล่อออกก่อนแล้วก็เอานี่มาเลยเจนนี่เข้ามาเป็นกองกำลังของเราแล้วก็นี่เอาใส่ซะใส่ซะใส่ซะให้หมดใส่ซะให้หมดก่อนที่กลางคืนจะเข้ามาเราต้องเตรียมความพร้อมเพื่อการรบขั้นสุดยอดตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหินของเรามีทั้งหมด24ก้อนฮะ26แล้วโอเคถือว่าเยอะอยู่อาหารเพียงพอต่อการกินทุกอย่างตอบโจทย์จะว่าไปเนี่ยเหมือนยังมีบางอย่างที่เราค้างไว้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นหอคอยที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ใช่ไหม เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะใส่เข้าไป ช่วยกันสิช่วยกันอย่าเสียเวลาโอ๊ยอ้าวเดี๋ยวนะต้องใช้ขวานปั๊บปั๊บ เอาละเอาใส่เข้าไปไปตัดไม้ใส่ของให้เรียบร้อยเข้าใจไหมเอาละความมืดคืบคลานเข้ามาแล้วขนของเร็วเข้า16 17 18อ่ะขาดอีก2ใช่ไหมโอเคเอาละ19 20เรียบร้อยเหมือนว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยน่าจะเป็นของเราหมดแล้วนะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดขึ้นมานะเอ้ยมาแล้ว เจ้าพวก monster แห่งเงามืดมันบุกมาแล้ว4ตัวด้วยกันอย่างนั้นเหรอ มาเลย เอาล่ะเราจะต้องจัดการพวกมัน ออกมากองทัพของข้า มันอยู่ไหนโอ้โหยมาดิบรักเข้าไปถอยบรักบรักช่วยกันตีนี่ไงตีแล้วถอยมี step มี step ลุมมันถอยมาอย่าไปยืนแทงสิเพื่อน เอาละตายแล้วหนึ่ง โอ้ยโดนต่อยเจ็บปวดทรมานตายแล้วสองหลบไปใครจะตายหลบไป คือพอหลบก็หลบหมดเลยนะ และไอ้นั่นมันไปตีกำแพงเมืองใหญ่เลย เฮ้ยติดต้นไม้โอ้ เมื่อกี้มันง้างตีกับโอ้ย ไอ้ดี ช่วยตีหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบหลบ เรียบร้อยก็ไม่เท่าไรนี่นะจริงไหมเอาล่ะผมคิดว่าเราควรจะซ่อมบ้านของเรากันสักหน่อยนะ เฮ้ย ถือว่า เรายังสามารถปกป้องบ้านเมืองของเราได้อยู่นะเอาเดี๋ยวซ่อมนี่ก่อนซ่อมปะ เรียบร้อยการซ่อมสำเร็จเสร็จสิ้นต่อไปภารกิจของเราก็คือไปอัปเกรดพลังของเราก่อนไหนๆเราก็แบบว่าเพิ่มความสามารถมาขนาดนี้ละเอาละเลเวลค่าอัพเป็นเลเวล5ข้าอยากจะเพิ่มเลือดของข้า หรือว่าเอา damage ดีวะเอาเลือดดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติเราเพิ่ม damage เข้าไปนะฮะ เราอาจจะตายเร็วก่อนที่จะได้ทำ damage ก็ได้เผื่อว่าเราเนี่ยเหนื่อยและเราพิ้วไหวไม่ไหวฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราก็เลยจะต้องทำอัพเลือดเอาละพวกเราจะไปที่ชั้น2กันเลยในชั้น2นี้เราจะเจอกับเจ้าพวกหมูป่า นี่ไง จะว่าไปผมสังเกตนะว่าเรานั้นเนี่ยสามารถนะเรียกได้ว่า counter attack พวกมันได้เวลามันพุ่งมาโจมตีเรา โจะ โจะเฮ้ย ไม่ได้ใช้เลย ผมว่าการ counter attack เหมาะกับการใช้กับหมูป่าฮะเพราะว่าเวลามันพุ่งมาเนี่ยโอ๊ยงูฉกงูฉก เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ counter attack โอ้ กะจังหวะไม่ถูกว่ะเราต้องแบบกะจังหวะให้ดีกว่านี้คุณผู้ชมฮะอ่ะมาขออีกที มาเจ้าหมู <laughs> ไม่ทันขออีกที โอ้ย โอ้ย ไม่ work ว่ะคุณผู้ชมฮะไม่ work การกะจังหวะแบบนี้ถือว่าไม่ work อ่ะขออีกที โบะนี่ไงเป็นไงเห็นฝีมือไหมคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่าผมนั้นเนี่ยเป็นราชาที่มีพรสวรรค์ <laughs> กี่ตัวเนี่ย4ตัวทำติด1ตัวเดี๋ยวมีทางข้างล่างไปไหม โอ้มีเว้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ตัวนั้นมันครอบครองกุญแจอยู่ เราต้องจัดการมันนี่ไงจึ๊บโหตัวนี้ทางลงเลยล่ะทางลงเลยล่ะเอาเจ้างูเอ๋ยเจ้างูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนเรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ด้านบนก่อนดีกว่านะครับผมมองว่าด้านบนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ มันน่าจะมี monster ให้เราเอา อย่าบอกนะว่า อ๋อมันคือทางเชื่อมกันอย่างนั้นเหรอเอาล่ะเราจะลงไปที่ชั้น3วิอะไรอะ slime ball เจ้าโปลิงน้อยเรียบร้อยจัดการมาได้เจ้างู งูนี่มันฉกไวมากฮะคุณผู้ชมฮะถ้าเราเนี่ยหลบไม่ดีแล้วก็นะจะโอ้โหโอ้เยอะมากเฮ้ยมันไม่เก่งเท่าไหร่แต่มันมาเยอะมาเยอะ เฮ้ยเหมือนว่าการที่เราลง dungeon เนี่ยเป็นการเก็บเลเวลไปในตัวนะโอ๊ย กี่ตัวเนี่ยนี่ไงโอ้เราโจมตีก่อนที่มันกระโดดได้ตีแป๊บเดียวตาย มาดิเห็นไหม จังหวะมันกระโดดเนี่ยโอ๊ยไม่ทันเว้ย เอามันเอามัน เอามันจึ๊บปั๊บเรียบร้อย ง่ายๆผมบอกแล้วว่าอย่างกระปอกกล้วยเข้าปากนี่ไงหลบได้หลบได้ปั๊บปั๊บอ้อมหลัง level up ผมบอกเลยว่ากลับไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเก่งกาจขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ตายยากแต่เอ้ยทางลงนี่หว่า ไปชั้นต่อไปนี่ผู้ครอบครองคุณโอ๊ยนี่ไงฮะครอบครองกุญแจอย่างนั้นเหรอไปกันต่อเลยอย่ารอช้า ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ4 5หรือเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ยเยอะมากคุณผู้ชมฮะโคตรเยอะโอ้ย ระวังระวังทุกคนเราต้องไม่ประมาทไม่ประมาทเข้าใจไหม นี่ไงโอ้ย กระเด็นแล้วยังจะตีเราได้อีกอย่างนั้นล่ะ ทุกโอ๊ย โอ้ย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 จะตายจะตาย ประชากรเอ๋ยจงปกป้องข้าเจ้าชาวฮิ ดีมากดีมากโอ้ยเจอทางลงแล้วเอาละเจ้าหมูป่าตัวนั้นครอบครองกุญแจอยู่อย่างนั้นเหรอฮะเดี๋ยวข้าจะจัดการแกเอง ล่อมันเนี่ยปล่อยให้ประชากรของเราอะสู้แล้วเราก็ล่อเรียบร้อยเอาละกระเด็นร่วงไปเลยเอาละไหนดูซิ เฮ้ย ผมว่าเราทะลุไปเลยดีกว่าไหมผมอยากจะรู้ว่าด้านล่างมีอะไรนะรีบไปดีกว่าไม่เสียเวลาแล้ว ผมบอกโอ้เจอโกเลมน่ะฆ่าสักหน่อยดีกว่าผมว่าโกเลมเนี่ยน่าจะให้ XP กับเราได้ดีฮะ ลุมมันลุมมันลุมมัน เรียบร้อยจัดการได้แล้วโอ้โอ้โอ้นี่ไง ใช่แหละนี่แหละทางลงที่ข้าตามหาล่ะจัดการได้เรียบร้อยเคลียร์เคลียร์ เอาละลงต่อเลยไปเอาละไหนดูซิ นี่เรามาที่ชั้นที่6แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห กี่ร้อยตัวเนี่ยมาเลยปักปัก หรือว่าเราควรจะหนีขึ้นไปเพื่ออัปเกรดตัวเองก่อนว่าเราจะได้แบบเก่งขึ้น ดีไหมคุณผู้ชมว่าดีไหม ไม่หรอกไม่หรอกเข้าว่าเข้าไหวอีกสัก 10-20 นาทีเดี๋ยวเราค่อยกลับขึ้นไปเช็คเมืองของเรานะเพื่อความปลอดภัยเฮ้ยเจอกุญแจเอาทางลงอยู่นี่ โอ๊ยโอ้โหมันลุมพุ่ง2ตัวมันลุมพุ่ง2ตัวเอาดิมา จัดการมันโอ๊ย เอ้ย เอาละได้แล้วได้มาแล้วได้กุญแจมาแล้วฮะได้กุญแจมาแล้วจัดการเจ้างูนี่ก่อนหนีไปไหน โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเอามันเรียบร้อย เอาไงดีคุณผู้ชมฮะไปต่อสิเอาละตอนนี้อยู่ชั้นที่7ผมว่านะตอนนี้เรามี2 EXP ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปอัพ damage เพิ่มขึ้นนะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้เก่งกาจยิ่งขึ้นฉะนั้นเดี๋ยวข้าขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันเอาละข้ากลับขึ้นมาแล้วเอ้ยทำไมมันมืดอีกแล้วอะ หรือว่ามันจะเป็นแบบ กลางคืนแบบเดิมเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้นะ สังเกตว่าอาหารก็ไม่ได้ลดลงไป แล้วก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ทฤษฎีการหยุดเวลาอย่างนั้นเหรอ โลกคู่ขนานสินะ น่าสนใจฮะนี่อัพเพิ่ม damage เข้าไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าคราวนี้ผมบอกแล้วว่าผมตีโคตรอภิมหาปลัยแรง แต่ถ้าโดนโจมตีเราก็เจ็บปวดทรมานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาละเราพร้อมที่จะลุยชั้น7กันต่อหรือยังประชากรของข้าบะตี30นะแต่ก็ตี2ทีตายอยู่ดี คือเลือดมันแบบ ไม่ได้แบบตีทีเดียวตายถ้าเป็นไปได้นะผมจะอัพเลเวลสัก โจมตีสักดอกละ100อะไรแบบเนี้ย แบบตีซัดทีเดียวร่วงอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเนี่ยโอ้ยเยอะไปหมดเลย เยอะไปหมดเลยโอ้ยมาดิ ตีไม่โดน ระยะการโจมตีมันสั้นมากอะจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อ part ที่แล้วฮะ เราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่า ธนูใช่เพื่อการโจมตีระยะไกล เอ้ยหลบได้แม่พลิ้วเฮ้ยแต่ว่าไป level monster มันเพิ่มนะสังเกตไหม มันจะมี slime แบบเวล1บ้างไอ้ hog เนี่ยหมูป่าเนี่ยมันก็เวล4เวล5นะฮะ ถือว่ามันเก่งขึ้นนะฮะ มีอีกไหม เนี่ยงูเวล5เนี่ยมันฉกเร็วเหลือเกิน เฮ้ยไม่นะ ไม่ประชากรของข้า อุ้ยอันตรายฮะคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไปประมาทไม่ได้แล้วเราเสียประชากรไป2คนเราต้องกลับก่อน ไม่นี่ไม่ใช่ทางกลับ เอาละฮะไหนๆก็มาแล้ว เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จเข้าใจไหม โอ้โหคุณผู้ชมฮะบูมั่วซั่วไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถชุบชีวิตเขามาได้ไหม ผมสงสัยมากเลยอะ ถ้าเขาตายแล้วแล้วบ้านน่ะ เราต้องทำไงอะกุญแจ เอาละกุญแจมาแล้ว หนีลงไปเลยคือเราขี้เกียจต่อสู้ทางลงอยู่ใกล้แค่นี้เองนี่อะไรเนี่ย golem level 7บอกเลยว่าประชากรของเราเนี่ยห้ามโดนโจมตีฮะไม่งั้นเนี่ยน่า จะม่องเท่งเฮ้ยข้าจะแก้แค้นแทนพวกแกเอง วิใครตายไปบ้างอ่ะลิเลียนปะ เรียกว่าเขาอยู่กับเรามานานมากนะฮะ ก่อน ทีละตัวทีละตัว เรียบร้อยเอาเจ้านี่เอามาเคลียร์ เคลียร์ เอาล่ะลงต่อนี่เรามาถึงชั้นที่9พร้อมกับ monster รอต้อนรับพวกเราโบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อย่าตายนะ โอ๊ย เคลียร์ทางลงก่อนเคลียร์ทางแบบทางเข้ามาก่อนเอาล่ะผมคิดว่าเราควรจะกลับขึ้นไปดูด้านบน เอาล่ะยังกลางคืนเหมือนเดิมนะฮะและประชากรของเราหายไปเราสามารถชุบชีวิตมาได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ ลองเช็คตามบ้านได้ไหมนี่ไง อ๋อ เราต้องใส่ basket to เราเนี่ยต้องเอาของมาใส่เพื่อทำการชุบชีวิตเขาฮะคุณผู้ชมฮะกับอีกแค่ไม้5ชิ้นนะฮะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่หรอกจะว่าไปทำไมการชุบชีวิตประชากรมาใช้ไม้วะเนี่ยฮะงงเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรฮะ อะไรทำได้ทำครับเอาละเรียบร้อยได้กลับมาหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะที่เหลือเนี่ยเอาเก็บใส่กล่องเก็บของไปแล้วก็มา กลับมาพวกแก แล้วเดี๋ยวนะ มีอาวุธอยู่ไหม ไม่มีอาวุธด้วยฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องทำอาวุธให้เขาใหม่สักหน่อยละ เอาล่ะครับพร้อมที่จะลง dungeon อีกรอบแล้วจะว่าไปเลเวลเรา up เต็มแล้วตอนนี้เราเลเวล7นะฮะ ไปกันต่อดิรออะไรอย่ารอช้าเอาละชั้นที่9เฮ้ย เราฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ข้าจำได้ว่าข้าฆ่าพวกมันไปแล้วแล้วมันกลับมาได้ยังไงเนี่ยฮะไอ้พวกนี้อย่าบอกนะว่ามันคืนชีพได้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เอาละไปเราจะต้องไปแบบไม่ประมาท จะต้องไม่มีใครตายอีกอย่างเด็ดขาด จะว่าไปไอ้ตัวน่ากลัวคือ skeleton ฮะ หุยหมูป่าก็น่ากลัวนะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอาไอ้กระดูกนี่ก่อน เอาละ level up level up เชือดมันเชือดมันโอเคตามเข้ามาตามเข้ามาเฮ้ยเจอกุญแจแล้วดีมากเอาละไปกันต่อเลยไม่ต้องสู้เสียเวลาเสียเลือดเสียเนื้อไปเลยเอาละโอ้ skeleton 2ตัวอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโอ้ยแล้วดูมันพุ่งมาเร็วมากฮะคุณผู้ชมฮะแบบไม่ให้เราตั้งตัว โอ้ย โอ้ยตายแล้ว โคตรแรง ไม่ไม่ไม่อย่ามาฆ่าประชากรของข้า ผมว่าเราต้องกลับขึ้นไปเพื่อชุบชีวิตสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือชั้นที่เท่าไหร่11เองเหรอเอาล่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยว ไอ้พวกนี้ลุมมันจัดการมันอย่าให้มันตีได้อย่าให้มันตีโอ้ย ระวังระวังระวังทุกคนรู้จักเดินหนีเดินหลบกันบ้างดิ ไปยืนชนมันก็ตายดิคิดนี่คิดนิดนึง เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นนั่นไหมเมื่อกี้ ไฟลิซ่านะฮะเรียกได้ว่าเป็นกิ้งก่าไฟมันมาแล้วเอามันมาแล้วมันมาแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้เชือดมันเชือดมัน ไอตัวนี้มันอันตรายแค่ไหนเนี่ยฮะมันเป็นไฟมันพ่นไฟได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง <laughs> พ่นไฟได้จริงด้วยบ้าเอ้ยโอ้แล้วพ่นยาวซะด้วย เฮ้ยแต่เหมือนมันพ่นไปทิศทางเดียวเว้ย จังหวะที่มันพ่นเนี่ยเราเชือดมันได้ ผมว่านะเว้ยต้องตรงนี้แล้วล่ะมันน่าจะเป็นจุดสุดท้ายละนี่ไง เจ้างูน้อย เหลือแค่2ตัวด้วยนะมานี่มาให้เชือดซะหน่อยดิ ไอหมูนี่ไอหมูนี่เอาล่ะเอาล่ะต่อไปชั้น12เอาล่ะมาถึงก็เจอสลามเลย ฟาดก่อนไม่ให้กระโดดเข้ามา ปึ๊บปึ๊บโอ้โหผมตีแรงมาก เอาล่ะเจ้ากิ้งก่าไฟตัวนี้ ถ้าจัดการมันได้แล้วก็เราจะได้ไป ชั้นต่อไปกันเลย ไปแล้วจ้าโห โกเลมขวางทางเราเลยว่ะคุณผู้ชมฮะ หลบก่อน จังหวะนี้แหละเวล11ถอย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  นั่นแหละดิ ถอยถอยถอยโอ้โหโอ้โห เหมือนว่าจะมีคนตายนะใช่มีคนตายแหละฉะนั้นนะฮะ เราไปกันต่อครับผมสู้ผมเชื่อมั่นว่าเราสู้ได้แต่เลือดผมจะหมดแล้วอะผมเปลี่ยนใจแล้วกลับมาชุบก่อนดีกว่าผมมีความรู้สึกว่าดันเจี้ยนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างโหดร้ายเกินไปนะผมมองว่าถ้าสมมติคนเราไม่เพียงพอเนี่ยมีปัญหาแน่ๆฮะเอาล่ะไปกันต่อเฮ้ยโกเลมมันกลับมาอีกแล้วอะคุณผู้ชมฮะถอย สู้แล้วถอย ไปแล้วถอย โอ้ไม่โดนได้ไงวะ รอดเว้ยถือว่าดวงดีถือว่าดวงดี ให้ตายสิโอ้ย มาตอนนี้ประชากรของข้านั้นเลือดเริ่มพร้อมแล้วพร้อมที่จะต่อสู้แล้วไปกันต่อ ตรงนี้พวกหมูป่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ หมูโอ้ยโหทนแรงเหมือนกันนะ ไฟระวังไฟระวังไฟระวังไฟจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายสองแล้วมีคนตายอีกแล้ว นี่พวกแกเนี่ยนะ ตายกันง่ายเหลือเกินนะเอาละทางนี้ทางนี้ทางนี้เจอทางลงแล้วสลามตัวเนี้ย โอ้ย เอาละทางเปิดแล้วไปกันเลยอย่าเสียเวลาเอาละเราจะไปกันต่อโกเลมตรงนี้ไม่ต้องไปสู้มันเราเนี่ยจะเน้นแนวฝ่าเข้าไปฝ่าไปเพื่อหาทางไปต่อฮะคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าเรานั้นจะไม่ยอมเสียเลือดเสียเนื้ออย่างง่ายดายอย่างเด็ดขาดสิ่งที่เราต้องการก็คือทางไปต่อเท่านั้นเฮ้ยเจอทางลงแล้ว กองทัพสลามอย่างนั้นเหรอข้าขอฟาดทีเดียวเรียบร้อยไปต่อเลยว้าวบอกเลยว่าความไวเป็นของปีศาจแต่ประชากรของข้านั้นตายหมดแล้วเอาละครับกลับมาแล้วโอ้คุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่าเป้าหมายของเราเว้ย จะไม่สู้ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่สู้เนี่ยพวกมันเนี่ยก็จะมาสู้กับเราอยู่ดีตัวอะไรวะน่ะ ลาวาเฮดเอาเจนนี่จะตายแล้ว จัดการมันก่อนฮะเพราะมันเนี่ยอาจจะฆ่า กองกำลังของเราได้เราต้องค่อยๆไปแบบใจเย็นๆนะเอาละเจ้าลาวาเฮดเนี่ยมันจะจุดไฟแล้วมันจะวิ่งมาใส่เราฉะนั้นหนีฮะโกเลมก็อย่าไปสู้ฮะเสียเวลาเอาจริงถ้ารอบนี้เนี่ยเขาตายกันนะผมจะไปคนเดียวจริงๆละ เราไม่ควรจะมีตัวโอ้โห บางทีก็มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะตอนแรกก็ยังบอกเราไม่ควรจะมีตัวถ่วง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุญแจดีกว่า เดี๋ยวนะทุกคนไปเลยโอ้โหวิ่งมาอย่างรวดเร็วนะฮะก่อนที่จะโดนโจมตีนี่ไง นี่ไง เอาละเจอทางลงแล้ว ย่า เอาละไปกันต่อเลยชั้นที่17โอ้โหมาต้อนรับกันขนาดนี้ ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปทุกคนหาทางไปหาทางไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตายเลย เดี๋ยวนะ ตายทีเดียว3ตัว แล้วพวกแกไปเดินชนมันทำไมแล้ว ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมฮะแบบนี้มีปัญหาแน่ๆเอาไงดี ถ้าเราบุกไปคนเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสไปถึงห้องบอสได้นะ เฮ้ยเจอทางลงแล้ว ไม่ ให้ตายสิ เรารอดมาคนเดียวต้องมาจัดการเจ้าโกเลมนี่ด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ฮึบมาล่ะ เฮ้ยจึ๊บหลบได้ หลบได้อีก เรียบร้อยเอาละเว้ยไปต่อเราต้องอาศัยความพิ้วฮะคุณผู้ชมฮะเป้าหมายของเราคือชั้น20เราต้องไปให้ถึงเราจะไม่มีการต่อสู้แบบระหว่างทางแล้ว งูมันตามเรามาไม่พักเลยว่ะคุณผู้ชม ดูดิ งูมันต้องการจะฆ่าเรามากๆ เอาล่ะในที่สุดก็เจอทางลงแล้วไปชั้นที่19แล้ว เอาละชั้น20ในที่สุดข้าก็มาถึงชั้น20ข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่า ในชั้น20เนี่ยมันจะมีอะไรรอคอยเราอยู่บ้างนะฮะเรียกได้ว่าเรานั้นเนี่ยเสียสละชาวเมืองของเราเนี่ยมาเพื่อความสำเร็จในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ไหนดูซิ จ้าเอ๋มีแต่ monster ไว้เฮ้ยก็จะมีอะไรอยู่อีกไหมนะใครอยากจะรู้เหลือเกินโอ้เยอะแยะพลิ้วไหวพลิ้วไหวดังสายน้ำไหลไหนดูซิชั้น20เป้าหมายของเราคือการสำรวจไม่ใช่การต่อสู้จะว่าไปเลเวลผมอัพมา2เวลเลยนะคุณผู้ชมฮะเห็นอย่างนี้ก็ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติเราเนี่ยมานั่งจริงจังกับการเก็บเลเวลแถวนี้นะ เลเวลเราน่าจะพุ่งพรวดพุ่งพลาดนะเอาสามารถเอาแต้มไปอัพให้แก่ประชากรของเราได้เยอะน่าดูเลย แต่เป้าหมายของเราคือการสำรวจเว้ยเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า มีอะไรรอคอยอยู่ <laughs> ใน dungeon นี้เอ้ยตัน หนีก่อน เอาล่ะไหนดูซิ แถวนี้ไม่น่ามีข้าคิดว่าน่าเป็นทางนี้โอ้โอ๊ย เดินสำรวจให้ทั่วฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องไปทุกซอกเอ้ยกุญแจเฮ้ยหีบสมบัติ เอาละแกตายแน่ข้าต้องการกันโอ้ย เดี๋ยวสลามเลเวล15โอ้ยโอ้จะตายเพราะสลามนี่แหละ หนีก่อน เพิ่มเลือดก่อนคุณผู้ชมฮะ คือผมว่านะถ้าสมมติผมโดนสลามอีกทีเดียวผมน่าจะตายเว้ย ไอ้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ไงฮะห้าวเหลือเกินนะฮะ ห้าวเหลือเกินนะเอาละรอสลามมันมาแล้ว จริงๆเป้าโอ๊ยโอ้ อะไรอะเล่นหีเผลอเหรอเล่นหีเผลอได้ดิสลามมาแล้ว เราต้องระวังนะคุณผู้ชมฮะอาจจะโดนทีเดียวตายก็ได้ นี่แน่เอาละเรียบร้อยหีบเปิดแล้วไอ้สลามนี่โดนด้วยเนี่ยเอามันก่อนเพื่อความปลอดภัย หลบก่อนอันแน่ เรียบร้อยเคลียร์ Congratulations คุณสามารถทำได้แล้วก็ของรางวัลนั้น <laughs> จะมาในอัปเดตครั้งต่อไปนะ บ้าเอ้ยนี่แกหลอกมาให้ข้าดูกล่องเปล่าอย่างนั้นละเนี่ยโอ้โห ให้ตายสิ เรียกได้ว่าการเสียสละของชาวเมืองของเรานั้นช่างสูญเปล่าเสียยิ่งนักนะฮะคุณผู้ชมฮะเซ็งซะไม่มีนะฮะอ่ะเอาเป็นว่านะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมของเราเนี่ยน่าจะจบได้แค่ part นี้เพราะว่า มันไม่เหลืออะไรให้เราทำแล้วฮะจริงไหม คือเนี่ยผมเนี่ยสร้างของทุกอย่างแล้วนะฮะเคลียร์ dungeon ทั้งหมดแล้วแล้วก็ที่เหลือก็คือแค่รอนะเจ้า monster ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันบุกเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะให้ตายสิ ข้าคิดว่ามันจะมีมากกว่านี้แล้วเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเกมมันอยู่ในช่วง beta พอดีว่าเห็นมันลดราคาอยู่ที่ 40% ผมก็เลยกดมาทันทีนะฮะก็ยังไงก็ตามนะขอบคุณทุกคนที่ชอบซีรีส์นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะหาซีรีส์สนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันใหม่ก็แล้วกันนะสำหรับในวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เดี๋ยวถ้าผมเจอเกมอะไรน่าสนใจนั้นเนี่ยผมก็จะรีบนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างรวดเร็วเลยก็แล้วกันนะสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะอย่าลืม Comment กันเข้ามาเยอะๆล่ะบายจ้ากดกระดิ่งด้วย